แฟนคลับก็จิ้นกันหนักมากเลย หนุ่มกัน นภัทรนะโพสต์ภาพที่ถ่ายคู่กับนักแสดงสาวเบลล่า ราณีครับพร้อมกับแคปชั่นผมปลื้มคุณ หลังจากที่ร่วมงานกันเป็นครั้งแรกครับในคอนเสิร์ตหมู่ สอง โน้สอุดมนะครับล่าสุดเนี่ยก็หนุ่มกันก็เผยว่าตนเองเนี่ยปลื้มสาวเบลล่าเพราะว่าฝีมือการแสดงจากละครบุพเพสันนิวาสครับหลังจากได้ร่วมงานกันก็ยิ่งปลื้มขึ้นไปอีก เพราะไม่คิดว่าเบลล่าเนี่ยจะ friendly ขนาดนี้ครับ
ผมแบบประทับใจในตัวเขามากนะฮะคือตอนแรกด้วยความที่เราคิดว่าเขาเป็นนางเอกแล้วเขาดังมากๆอะไรเงี้ยครับเขาจะต้องแบบเฮ้ย ถือตัวหรือเปล่านะมีมาดมีคนดูแลแบบใกล้ชิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมาทำงานด้วยกันกับพี่โน้ตนะครับได้มาทำหมู่สองด้วยกันเนี่ยแล้วก็ได้เห็นถึง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นิสัยเขาไลฟ์สไตล์เขาอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเขาแบบ
อ๋อ
ติดดินมากอะครับเขาติดดินแล้วก็เป็นกันเองมากๆก็เลยรู้สึกว่าเออประทับใจมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าไม่ได้จีบ ไม่ได้อะไรนะคะ
ไม่ได้จีบครับไม่ได้จีบครับไม่ได้จีบเลยปลื้มเขามาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่แบบติดตามผลงานเขามาตั้งแต่ละครแล้วก็อย่างล่าสุดหนังบุพเพสองแล้วก็ไปดูไปดูในโรงด้วยไปดูสองรอบด้วยครับไปดูกับที่บ้านแล้วก็ไปดูกับเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะอืม ค่ะ
อืม
ก็วันหนึ่งได้ทำงานด้วยกันก็รู้สึกแบบเออดีใจได้ทำงานกับเขาก็เลยแบบขอเขาเซลฟี่ถ่ายรูปแค่อยากลงรูปแล้วก็ประทับใจเฉย
พี่ปามี่ก็แบบชื่นชม
เออ
มีคอม
หนึ่ง
ใช่ครับ
คอมเมนต์ถึง
หนึ่งอีกหนึ่งคนที่ก็ปลื้มเหมือนกัน
เนี่ยคือ สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าใจฟูมากๆในคอนเสิร์ตนี้คือได้ร่วมงานกับศิลปินหลายๆคนที่เราชื่นชอบแล้วก็หนึ่งในนั้นคือจะมีพี่ปามี่ด้วยก็คือผมจะตาแดงบ่อยครับเพราะว่าจะแบบแพ้แสงแพ้ลมอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืม ค่ะ อ่า อืม
ซึ่งพี่มี่ก็ก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้เยอะเท่าผม
อือหือ
ซึ่งเขาก็แนะนำว่าเดี๋ยวใช้ยาของพี่ไหมยาหยอดตาของพี่ไหม <laughs> บอกแล้วมาปุ๊บการใช้ตัวไหนอยู่ผมก็ตัวนี้ครับเอ้าตัวเดียวกันแล้วเขาก็บอกว่าอย่าหยอดบ่อยนะตัวเนี้ยถ้าหยอดบ่อยมันอาจจะมีผลข้างเคียงในอนาคตอะไรเงี้ย
ในทั้งหนุ่มกันครับก็ยังเผยอีกว่าคอนเสิร์ตหมู่ สอง ของโน้สอุดมครั้งนี้ครับอาจจะจัดเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าเหนื่อยแล้ว แต่หนุ่มกันก็ขอให้พี่โน้สเนี่ยเปลี่ยนใจในภายหลังครับ
แล้วถ้าพี่โน้ตจะมีโอกาสได้ร่วมงานอีกไหมคะ แบบรอบหน้าแกแบบจองจองไว้ไหม
รอบหน้าแกบอกไม่มีแล้วครับ
เอาจริงปะเนี่ย
จริงครับ
หมู่ทำไมอะคะ
ไม่รู้แกบอกว่าแกแกเหนื่อยแล้วแกอาจจะไม่จัดแล้วไม่รู้นะช่วงนี้แกอาจจะแบบเพิ่งผ่าข่าวมาแล้วก็
อ๋อ
เหนื่อยๆหลายอย่างแต่ผมว่าพอ feedback มันดีอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะแกอาจจะเปลี่ยนใจได้ในอนาคตครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ